Bass in your face.
สวัสดีครับผมไอธอร์ออโต้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มีรถเก๋งซีดาน4ประตูนะครับเป็นรถเก๋งพรีเมียมค่ะระดับผู้บริหารใช้งานนะฮะมานำเสนอคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับเราต้องบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยราคาไม่แรงด้วยนะครับสามารถจับต้องได้ผ่อนสบายๆนะครับคันนี้ก็จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้กันอีกแล้วเช่นเดิมนะครับสำหรับคันนี้เลยนะฮะ Toyota Camry นะครับรุ่น 2.0G ปี 2015 นะครับ เป็นปีแรกที่เปลี่ยนโฉมหน้า Minor Change มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ คันนี้เนี่ยขายอยู่ในราคาเพียง 595,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ หรือว่ากำลังตามหาอยู่นะฮะ ก็คันนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะฮะ คันนี้ก็รถสีดำนะครับ รถสีดำเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยกลับสี ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับ คันนี้ประวัติศูนย์นะฮะตั้งแต่ 10,000 โลแรกจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ เปลี่ยนโฉมหน้า Minor Change เรียบร้อยนะครับ ก็โฉมนี้นะฮะก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยหรูเรียบหรูนะครับ และก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ1เส้นยาวนะครับ ตั้งแต่ชุดโคมไฟด้านซ้ายถึงด้านขวาเลยนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ และก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาแบบเมทัลลิกนั่นเองนะครับ เลขทะเบียน 4กไก่ถอสันฐานนะครับ 3050 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยนะฮะ ส่วนชุดโคมไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์จากโรงงานแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ LED และมีไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในโครมเดียวกันนะฮะเป็นโครมไฟหน้าเดิมแท้ศูนย์นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อย ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านซ้ายและก็ด้านขวาเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ 2 จุดนะครับ สีดำเดิมๆโรงงานนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะ ติดฟิล์มมาให้เป็นที่เรียบร้อยรอบตัวรถ ภาษีนะครับหมดวันที่ 2 มิถุนายน 2567 นะฮะใช้งานกันยาวๆนะครับผม สำหรับล้อและยางของตัวรุ่นนี้นะครับ ล้อแม็กอัลลอยนะครับ standard โรงงานเดิมแท้ศูนย์นะครับ ขอบ 16 ล้อแม็ก 5 รูดิสเบรก 4 ล้อ ระบบเบรก ABS นะครับ ส่วนยางเนี่ยได้เป็นยาง Nexen ปี 2022 นะครับ สัปดาห์ที่ 16 ก็ต้องบอกว่าเป็นยางใหม่เลยนะฮะใช้งานกันยาวๆนะครับ ส่วนรหัสยางคันนี้นะฮะ 215/60 R16 นะครับ ดอกยางพร้อมใช้งานร่องลึกๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ไม่มีรอยเสื่อมสภาพนะครับ ขนงขนเงาะสภาพสวยงาม ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อนะคะก็เดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยซีลนะครับ รอยเชื่อมนะฮะรอยซีลรอยเชื่อมนะครับ เบ้าโช้คนะของเดิมหมดเลยนะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปนี้เราแปะมาให้ทิ้งไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับคันนี้ตั้งอยู่บริษัทธออโต้นะครับ ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์เลย เปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนั่นเองนะครับ สำหรับกระจกมองข้างนะครับ ของเดิมแท้ศูนย์นะครับ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้านะครับ มือเปิดเป็น Smart Entry นะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับเป็น Smart Keyless นั่นเองนะครับ ส่วนโครงสร้างเสาบีเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชน หัวน็อตประตูนะครับ ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยถอด ทั้งด้านบนและก็ด้านล่างนะครับ สติกเกอร์มอกนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แผ่นเพจเดิมนะครับ ปี 2015 ผลิตเดือน April นะฮะปี 2015 นะครับ ก็เป็นช่วงปลายปีนะฮะตัวนี้นะครับ ก็ของเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไม่มีรอยชำรุดสติกเกอร์สวยๆนะครับ แผ่น scuff plate กันรอย ภายในเป็นสี two-tone นะ เบาะหนังสีเบจปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรอบตัวรถกันก่อนนะครับผม คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2.0 ลิตร 2,000 ซีซีนะ สำหรับคันนี้ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สแน่นอนนะครับ ส่วนด้านหลังเดิมแท้ศูนย์จากโรงงานฝาท้ายเดิมนะครับ ตกแต่งด้วยกรอบโครเมียม นะฮะด้านล่างมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดนะฮะคันนี้รวมแล้วนะครับ หน้า 2 หลัง 4 นะฮะในส่วนของระบบเซ็นเซอร์นะครับ ด้านล่างก็จะมีไฟทับทิมนะครับ ส่วนชุดโคมไฟท้ายเดิมแท้ศูนย์นะครับ ไฟเบรกจะเป็นแบบ LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยจะยังเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดานะครับ D4S นะฮะสติกเกอร์โลโก้ต่างๆนะครับ ที่ติดมากับตัวรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็เปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะครับผม ภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะฮะภายในกว้างๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Toyota Camry เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นรถเก๋งไซส์ใหญ่ไซส์ XL นะครับรถระดับผู้บริหารใช้งานนะสำหรับรุ่นนี้นะครับรถสวยเดิมๆเลยนะครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะครับ ที่ติดมากับตัวรถครบถ้วนยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะฮะลายเดียวกับด้านนอกนะครับ ส่วนโครงสร้างนะครับ รอยซีลรอยเชื่อมนะครับ หรือว่าเม็ดอาร์ตเดิมนะฮะสีเดิมเม็ดอาร์ตเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมรอยซีลเดิมนะฮะเม็ดอาร์ตชัดเจน ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ ของเดิมแท้ศูนย์ทั้งหมดนะครับ เรารับประกันโครงสร้างอยู่แล้วนะฮะ warranty ให้นะครับ ตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะ มีประกันเครื่องเกียร์นะครับ หลังการขายให้อีก 1 ปีนะฮะใช้งานกันยาวๆนะครับ รางน้ำเดิมนะครับ รอยซีลรอยเชื่อมเม็ดอาร์ตชัดเจนแบบนี้นะครับ ฝาท้ายเดิมแท้ศูนย์ นะฮะตัวรอยซีลเนี่ยตัวเล็บจิกเข้าแบบนี้เลยนะฮะนิ่มๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับทางด้านซ้ายและก็ด้านขวานะครับ ไล่มาเลยนะไล่มาเลยนะครับรางน้ำเดิมสีเดิม นะครับใครที่สนใจคันนี้นะฮะสำหรับ Toyota Camry นะฮะ 2.0 รุ่น G ปี 2015 นะครับ เปลี่ยนหน้าโฉม เปลี่ยนหน้าใหม่เรียบร้อยนะครับ ราคาเพียง 595,000 บาทนะครับ ลูกค้าได้รถสีดำประวัติศูนย์สวยๆ เดิมๆ จากโรงงานไปใช้งานเลยนะฮะมาดูด้านในกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อน ดูหน้าเรือนไมล์นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเลย คันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะครับ หรือว่าปุ่ม Push Start นั่นเอง เรียบร้อยนะครับ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ สตาร์ทรถแล้วเขาก็จะขึ้นแบบประมาณนี้เลยนะไมล์อยู่ที่ 167,209 โลนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์เป๊ะนะฮะ โทนนะครับ ในส่วนของหน้าจอเนินไมล์เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับผมดูหรูหราเลยนะฮะ แผงประตูนะครับจะได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังนะฮะด้านข้างเป็นหนังกระจกปรับขึ้นลงแบบ full auto ทั้ง 4 บานนะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามือเปิดได้เป็นโครเมียมตกแต่งลายไม้นะครับผมสวยงามเลย นะฮะน็อตประตูนะคะฝั่งคนขับนะฮะด้านบนด้านล่างนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยขันนะครับน็อตเดิมสีเดิม นะฮะสติกเกอร์ที่ติดมากับตัวรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะครับมีในส่วนของระบบ Park Sensor นะฮะแล้วก็ในส่วนของระบบ BSM นะฮะหรือว่าการแจ้งเตือนเวลาโดนแซงนะฮะหรือว่าโดนรถชิดข้างๆนะครับ ตัวนี้ตรงกระจกมองข้างเขาจะเซ็นเซอร์ให้นะ แล้วก็มีระบบการลื่นไถล ปุ่ม Engine Start นะครับผม แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานนะครับ มี cruise control ให้เรียบร้อยนะฮะ control เครื่องเสียงเครื่องเล่นได้นะครับ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด 4 ใบนะครับ รอบตัวรถนะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจตกแต่งลายไม้นะครับ เครื่องเล่นเนี่ยยังเป็นตัววิทยุนะฮะ CD เดิมจากโรงงานนะครับ สามารถเสียบสาย AUX USB ได้นะ Air Auto Duo ซ้ายขวาปรับได้นะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า นะ แล้วก็ในส่วนของ ตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็จะมีช่องเสียบสาย AUX USB นะครับ มีช่องชาร์จไฟให้ นะฮะ แล้วก็ที่วางแก้วให้อีกนะครับ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ยังเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดเกียร์ CVT นั่นเองนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์นะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยยังไม่รองรับ Android นะ ยังได้แค่ iPhone นะครับผม หรือว่า พวกของ Apple นะครับ ก็จะใช้ได้นะ ส่วนเบาะนะครับ เบาะหนังสีเบจเดิมแท้ศูนย์จากโรงงานนะครับ หนังแท้ที่ติดมากับตัวรถ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ สภาพเบาะยังสมบูรณ์อยู่นะครับ มีร่องรอย ตรงฝั่งคนขับเนี่ยตรงแก้มเบาะนะครับ แค่นี้เลยแค่นี้เลยนะครับ เป็นเบาะเดิมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเสริมฟองน้ำให้ นะคะแต่ว่ายังได้หนังแท้นะคะของตัวเบาะอยู่นะครับผมก็ทนทานอย่างแน่นอนนะครับภายในกว้างๆนะครับภายในกว้างๆนั่งสบายเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับนั่งสบายนะแล้วก็มีที่พักแขนนะครับมีที่วางแก้วตกแต่งลายไม้นะครับด้านหลังก็สามารถเปิดปิดได้นะครับตามคอนเซปต์ของทาง Toyota Camry เบาะหนังสีเบจด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานเลยมีแอร์ตู้หลังให้เรียบร้อยนะครับช่องเก็บของทั้งสองฝั่งนะม่านหลังไฟฟ้านะครับม่านข้างดึงมือนะม่านหลังไฟฟ้าม่านข้างดึงมือนะครับสำหรับตัว Toyota Camry นะครับก็มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับหลังคาเดิมฝ้าเดิม นะหลังคาเดิมฝ้าเดิมสะอาดแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับไม่มีรอยเปื้อนนะครับกระดูกงูนะเม็ดอาร์ตคมๆสวยๆเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับทั้ง4มุมประตูนะเรารับประกันอยู่แล้วนะครับ รถ เกรดพรีเมียมแบบนี้นะครับเราก็ต้องรถคัดรถดีๆให้คุณลูกค้าอย่างแน่นอนนะสำหรับ Toyota Camry นะครับเราใส่ใจดูแลอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัวรถเนี่ยประวัตินะฮะตรวจสอบได้นะครับโครงสร้างเดิมนะครับเรา warranty เลยนะฮะและมีประกันหลังการขายนะครับประกันเครื่องเกียร์กว่า180รายการให้อีก1ปีเต็มๆนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับและก็ body ด้านหน้ารถนะครับ เครื่องยนต์เดิมแท้ศูนย์นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะครับหรือว่า 2,000 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะตัวนี้เป็นเครื่อง VVTiW นั่นเองนะครับ D4S นะสำหรับคันนี้นะฮะ หัวน็อตเดิมๆเลยนะครับตัวเครื่องเดิมๆหัวน็อตเดิมๆภายในสะอาดรอย mark รอย QC จากโรงงานชัดเจนสวยๆนะครับเครื่องยนต์นิ่งๆทำงานได้ปกตินะครับระบบเบรก ABS เดิมแท้ศูนย์จากโรงงานนะครับโครงสร้างนะครับเบ้าโช้คเดิมนะครับเม็ดอาร์ตชัดเจนนะครับรอยแต้มสีนะฮะจากโรงงานนะฮะหัวเบ้าโช้คชัดเจนแบบนี้นะครับคานด้านในเดิมน็อตเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์ตาปั๊มชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยนะฮะไล่มาเลยนะครับแก้มซ้ายขวานะครับแก้มซ้ายขวานะครับโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะฮะแก้มซ้ายขวาโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะครับคานหน้า นะฮะคานหน้าเดิมแท้ศูนย์นะครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะนะฮะรอยแต้มสีชัดเจนแบบนี้เลย นะฮะไล่มาเลยนะครับแก้มซ้ายขวานะครับสวยๆเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมนะฮะ แผงฉนวนกันความร้อนนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สติกเกอร์เหรียญบาทนะคะติดฝากระโปรงชัดเจนทั้ง4จุดนะครับเม็ดอาร์ตคมสวยนะครับรูคมๆสวยๆแบบนี้สติกเกอร์เดิมๆแบบนี้นะใครที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ 2.0 รุ่น G นะครับเครื่องยนต์เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะฮะรถปี 2015 เปลี่ยนโฉมหน้าใหม่นะครับหน้าใหม่เนื้อเชนเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะครับราคา 95,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถาม เบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าอยากเข้ามาชมรถตัวจริง มาทดลองขับกันได้นะครับ บริษัทธออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเลยนะครับ บริษัทเราตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีสาขาสุวินทวงศ์เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไอธออโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีครับ